สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำการถอดสลักขาตั้งคู่นะครับซึ่งนะครับในรถออโต้ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็มักจะมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างแล้วก็ ไม่ค่อยจะได้ใช้งานนะครับทีนี้ฝุ่นเอยโคลนเอยน้ำเอยนะครับทำให้เกิดสนิมนะครับล็อกตายนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นตอนนี้นะครับ ในเคสที่ผ่านมานะครับในคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้ ทำคลิปเกี่ยวกับการถอดขาตั้งคู่นะครับของ ยามาฮ่าตัว มีโอฟีโน่115คาบูนะครับในรุ่นคาบูเลเตอร์ได้ทำการถอดไปแล้วนะครับก็ มีเพื่อนๆไม่ใช่เพื่อนๆหรอกผมไม่นับญาติก็แล้วกันนะครับมีบางคนนะครับเม้นเข้ามาใช้ภาษาและก็ถ้อยคำที่ไม่สุภาพนะครับเม้นเข้ามาบอกว่าทำอย่างง้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับซึ่งนะครับทั้งที่นะครับเทคนิคและก็แนวทางในการที่ผมทำนั้นช่างทั่วโลกเขาก็ทำเหมือนผมนั่นแหละนะครับแล้วคุณมาจากไหนเป็นใครนะครับ ถึงมาเม้นในช่องของผมแบบเสียหายนะครับ บอกว่าผมทำไม่ถูกมันทำไม่ใช่นะครับทำแบบนี้มันไม่ถูกนะครับคือในแนวคิดนะครับในหลักการทำนะครับในกรณีของ การถอดสลักขาตั้งข้างของมีโอตัวเก่าเนี่ยมีโอตัวเก่าแข้งเครื่องจะเป็นสันนูนอยู่ตรงกลางนะครับมีโอตัวเก่าแข้งเครื่องเป็นสันนูนอยู่ตรงกลางนะครับแล้วสลักแล้วขาตั้งจะเอาเข้าไปครอบ นะครับจะเอาขาตั้งเข้าไปครอบสันนูนนะครับทีนี้สลักนะครับมันติดกันกับแข้งเครื่องนะครับ วิธีการถอดนะครับก็นะครับถ้าเป็นมีโอนะครับเราจะเจียสองข้างนะครับเจียสลักสองข้างซ้ายขวาแล้วก็ง้างเอาสลักขาตั้งออกนะครับทุกท่านเราจะง้างเอาสลักขาตั้งออกนะครับแล้วทำการตัดสลักตรงกลางเลยผ่าตรงกลางแข้งเครื่องลงไปเลยนะครับแล้วค่อยไปผ่าเครื่องนะครับหลังจากนั้นค่อยไปเอาทำการแก๊สเป่าออกนะครับทุกท่านสามารถย้อนกลับไปชมคลิปได้นะครับทุกท่านนะแต่ในเคสนี้นะครับแข้งเครื่องอยู่ด้านนอกซ้ายขวานะครับแต่ขาตั้งอยู่ตรงกลางนะครับในเคสนี้นะครับซึ่งวิธีการทำมันก็จะทำย้อนนะครับย้อนในลักษณะของการถอดนะครับของมีโอนะครับทุกท่านนะแต่ตัวนี้จะเป็นมีโอหัวฉีดแล้วล่ะนะครับทุกท่าน ในเมื่อสลักขาตั้งมันติดนะครับวิธีการที่เราจะทำได้มันก็มีไม่เยอะหรอกนะครับอันนี้ถอดสปริงนะครับนี่ถอดสปริงงัดออกแบบนี้เลยนะครับมันมีตัวเลือกไม่ยากไม่มากนะครับแต่จะทำอย่างไรก็ได้ให้เอาขาตั้งออกมาก่อนนะครับ ถ้าเราเอาขาตั้งออกไม่ได้เราก็ผ่าเครื่องไม่ได้นะครับ ดีกว่าจะไปเคาะแล้ว นะครับให้แข้งเครื่องแตกนะครับทำอย่างไรก็ได้นะครับที่เราไม่ต้องไปเคาะเพราะว่าเดี๋ยวแข้งเครื่องจะแตกนะครับถ้าเราไปตีสลักออกมีโอกาสแข้งเครื่องแตกถ้าแข้งเครื่องแตกนะครับเราต้องรับผิดชอบให้เขานะครับในกรณีแข้งเครื่องแตกนะครับอาจจะต้องซื้อคันใหม่ให้เขาก็เป็นไปได้นะครับซื้อแข้งเครื่องต้องตีเลขเครื่องนะครับอันนี้นะครับเรานะครับทำงาน เราก็ต้องมีความรับผิดชอบแต่คนที่เม้นเข้ามานั้นผมถือว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบถ้าคุณบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าเอาไฟแก๊สเป่าแล้วก็ตีเลยนะครับแข้งเครื่องเขาแตกอ่ะทำไงนะครับคิดก่อนคิดไกลๆคิดยาวๆก่อนนะครับที่จะมาเม้นนะครับเอานะครับทีนี้ผมก็ได้ทำการถอดสลักออกมาแล้วถอดกิ๊บล็อกสลักออกมาแล้วนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะลองเคาะให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับก็นะครับเดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นกันนะครับว่า มันถอดออกยากง่ายแค่ไหนนะครับถอดออกยากง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ยนะครับอย่าไปเคาะแรงนะครับเคาะแค่นี้ถ้ามันจะออกมันก็ออกไปแล้วนะครับทุกท่านแต่นะครับที่เคาะอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ยอมออกนะสินะครับพอมัน ไม่ยอมออกก็งานเข้าแหละครับทีนี้นะครับ งานเข้านะครับถ้าเป็นแบบนี้ ทำไงดีล่ะนะครับเนี่ยนะครับสลักนะครับ สลักมันติดกับขาตั้งแต่มันไปหลวมอยู่ตรงบูชซ้ายขวานะครับบูชเครื่องซ้ายขวามันหลวมนะครับทุกท่านตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ นะครับแล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะ นะครับ เพื่อนๆคิดว่าต้องทำไงเอานะครับ ถามคนที่รู้ <laughs> นะครับไอ้คนที่เม้นน่ะผมเชื่อว่าไม่มีความคิดหรอกถึงมาเม้นแบบนี้นะครับถ้าคนมีความรู้เขาจะบอกว่าอ้าวก็ลองเอาหินเจียผ่าบูทขาตั้งสิเอาหินเจียผ่านะครับเอาไฟแก๊สเป่าหรือว่าเอาน้ำมันหยอดก็ได้นะครับแล้วออกมาแล้วค่อยมาเชื่อมปิดก็ได้นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะบอกแบบนั้นนะครับหรือว่าเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะทำเหมือนผมทำตอนนี้นะครับนั่นก็คือการเอาไฟแก๊สมาเผานะครับ ในกรณีที่เป็นของ Yamaha Mio Fino ตัวเก่านั้นนะครับเราไม่สามารถถามว่า เอาคำนี้ก็แล้วกันนะครับผมบอกเลยนะว่าไม่ควรที่จะเอาไฟแก๊สไปเป่าแข้งเครื่องเพราะว่า นะครับการที่เราไฟแก๊สไปเป่าแข้งเครื่องนะครับจะทำให้แข้งเครื่องมันบิดตัว นะครับมันขยายมันบิดตัวมันบิดเบี้ยวมันหนีศูนย์นะครับทุกท่านอันนี้ก็คือสิ่งที่เราควรจะต้องระวังนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องระวังนะครับแต่นะครับในเคส ของที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็น มีโอ 115i เป็นตัวหัวฉีดแล้วนะครับตัวนี้ผมเอาไฟเป่า บูชขาตั้งนะครับผมเอาไฟเป่าบูชขาตั้งนะครับเพราะว่าแข้งเครื่องมันประกบซ้ายขวานะครับขาตั้งอยู่ตรงกลางนะครับตอนนี้เราสามารถไฟแก๊สเป่าไฟแก๊สเผาได้เลยนะครับทุกท่านนะเผาหน้าเผาหลังลองทำการ เคาะออกก็แล้วกันนะครับ เคาะออกไม่ออกก็ค่อยมาว่ากันนะครับทุกท่านนะแต่ถ้ามันไม่ออกนะครับ ถ้ามันไม่ออกล่ะเราจะทำอย่างไรต่อไปนะครับอันนี้ก็คือแนวความคิดนะครับเราต้องคิดแผน A แผน B แผน C ไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ออกเนี่ยไฟแก๊สเป่าแล้วมันไม่ออกนะครับหรือว่าเราจะทำการผ่าสลักขาตั้งก่อน นะครับผ่าบูชตรงกลางก่อนไหม นะครับเราจะผ่าบูชตรงกลางหรือเปล่านะครับถ้าเราผ่าบูชเป็นแนวยาวเอาไฟแก๊สเป่าโอเคถ้ามันออกได้เราก็ต้องมาเสียเวลาเชื่อมกับถ้าเชื่อมไม่ดีน้ำเชื่อมไหลลงไปในเขาเรียกว่า ในรูบูชล่ะนะครับ มันก็จะเป็นปัญหาตามหลังมานะครับแต่ที่แน่ๆ คำแนะนำก็คือว่าทำอย่างไรก็ได้ให้เอาขาตั้งออกมาก่อนนะครับเอาขาตั้งออกมาแล้วนะครับจะต้องเปลี่ยนขาตั้งหรือว่าเอาไฟแก๊สเป่าเผาเอาสลักออกนะครับถ้าเอาออกได้ก็ไม่ต้องเสียขาตั้งแต่ถ้าเอาออกไม่ได้นะครับอย่าไปเสียเวลาเลยนะครับเปลี่ยนขาตั้งของเทียมๆก็ได้ดับพี่น้องนะครับขาตั้งคู่ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่หรอกนะครับนะครับไฟแก๊สเป่านะครับตีไม่ออกไม่ขยับเขยื้อนเลยหมดแก๊สไป2กระป๋องนะครับทุกท่านนะสุดท้ายก็ต้องวิธีนี้แหละนะครับเป็นวิธีที่เราจะเอาออกนะครับสำหรับขาตั้งเราตัดเลยนะครับตัดสลักขาตั้งซ้ายขวาออกก่อนเลยนะครับพอเอาขาตั้งออกมาได้แล้วนะครับตัดให้ขาดแล้วนะครับเราก็เอาขาตั้งออกมาพอเราเอาขาตั้งออกมาแล้ว เราจะไปทำวิธีไหนก็ได้ให้มันออกนะครับจะเผาไฟให้ร้อนให้แดงเลยนะครับไปแทนอัดออกหรือว่าจะไปผ่านะครับผ่าตามแนวยาวของบูชนั่นแหละเพื่อที่จะให้สลักมันหลวมแล้วก็ตีออกแล้วก็เชื่อมปิดกลับนะครับหรือ นะครับจะเปลี่ยนขาตั้งใหม่นะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับตามงบประมาณที่มีก็แล้วกันนะครับในเมื่อมันสุดวิสัยแล้วถ้าถอดไม่ได้นะครับเราก็ผ่าเครื่องไม่ได้นะครับการที่เราใช้เลื่อยแบบนี้นะครับโอกาสที่เลื่อยนะครับจะไปบาดแข้งเครื่องมันก็มีนะครับแข้งเครื่อง ก็ต้องระวังด้วยนะครับถามว่าถ้าหากว่า เลื่อยมันไปบาดแข้งเครื่องนะครับแข้งเครื่องหนา4 มิลนะครับถ้ามันบาดลงไปสักมิลนึงนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ถ้าไม่สบายใจก็เอาไปให้โรงกลึงเขาเชื่อมอลูมิเนียมปิดก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะในเคสนี้ก็ไม่ใช่ว่านะครับใบเลื่อยมันจะไม่บาดแข็งเครื่องนะครับมันก็บาดอยู่นะครับเพื่อนๆด้านล่างนะ นะครับอันนี้ก็เป็นนะครับขาตั้งที่ผมได้ทำการตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับ นี่นะครับสลักสองข้างซ้ายขวาที่มันหลวมที่มันติดอยู่กับตัวแข้งเครื่องนะครับมันก็ขาดออกมาแบบนี้นะครับไอตัวที่มันติดอยู่กับสลักนะ ไอตัวสลักที่ติดอยู่กับขาตั้งมันก็ติดคาอยู่อย่างนี้นะครับใครจะไปผ่าตามแนวยาวแล้วก็กระแทกออกหรือว่าใครจะไปไฟแก๊สเผาแดงๆแล้วค่อยทำการกระแทกออกก็แล้วแต่ ความพิจารณาของเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับเอานะครับในคลิปนี้นะครับเอาแนวทางมาฝากเพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการผ่าเครื่องกันนะครับว่าเรานะครับจะผ่าเครื่องออกมาจะมีชิ้นส่วนอะไรที่นะครับเวลาประกอบมันจะหลงเหลือหรือไม่นะครับในคลิปหน้านะครับทำการผ่าเครื่องครับเพื่อนๆนะคลิปนี้นะครับก็เอาเรื่องเล่ามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะครับโอ้ทำคลิปลงไปเนี่ยเอาความรู้มาให้แท้ๆยังมาเจอเกวียนคีย์บอร์ดนะครับไอ้ที่พวกฝนตกขี้หมูไหลเนี่ยนะครับผมระเบื่อเบื่อนะครับนะครับเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันก็นะครับอย่าไปใส่ใจนะกับคอมเมนต์ที่เม้นต์มาแบบไม่รู้อะไรเลยมั่วอย่างเดียวนะครับทำตัวอวดเก่งนะครับแต่จริงๆแล้วไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับอย่าใส่ใจนะครับ